สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะคะ มื้อนี้มาแจ้งข่าวดีสำหรับการซ่อยเหลือชาวนาครอบครัวละ สองหมื่น บาท รายละเอียดสิเป็นจังไดเดี๋ยวมารับชมนำกันนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งไว้ให้นำนะคะ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ สำหรับเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะก็มีแฟนเพจ Facebook นะคะ สวท.อำนาจเจริญนะคะก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่านบข.เห็นชอบโครงการซอยเหลือเกษตรกรชาวนานะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ พร้อมกับเงินสนับสนุนสูงสุดได้ครอบครัวละ สองหมื่น บาทค่ะ ทางด้านนางสาวรัชดานะคะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยว่าการประชุมคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาตินะคะ ก็คือนบข.นั่นเอง ซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีและก็เป็นประธานในการประชุมนำนะคะ และก็มีนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ และก็นายประภัสนะคะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและก็สหกรณ์เข้าร่วมประชุมนำนะคะ ซึ่งการที่ประชุมนะคะก็มีการเห็นชอบในการโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ นะคะ ก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายน หกสาม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ นะคะสำหรับโครงการประกันรายได้รอบนี้นะคะ โดยให้ใช้แนวทางในการดำเนินการก็คือคือกับปีที่ผ่านมานะคะ และก็ขอให้อนุกรรมการกำกับดูแลและก็กำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง ราคาอ้างอิงโครงการประกันรายได้ผู้ปลูกข้าวไปพิจารณาราคาประกันรายได้ต่อครัวเรือนนำนะคะ และก็จะนำกลับมาเสนอคณะกรรมการนบข.อีกเทื่อหนึ่งนะคะ ส่วนมาตรการคู่ขนานกะสิประกอบไปด้วยนะคะ ก็คือ หนึ่ง มาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ นะคะ โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกหน้าปี วงเงิน หนึ่งจุดเก้าแปด หมื่นล้านบาทค่ะ โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและกะสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกรวงเงิน หนึ่งจุดห้าห้า หมื่นล้านบาทนะคะ โครงการชดเชยดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบการข้าวในการเก็บสต็อกในอัตราชดเชยดอกเบี้ยร้อยละสามวงเงินรวม หกร้อยสิบ ล้านบาทนะคะ ทั้งสามโครงการนี้ก็คาดว่าจะสามารถดูดซับอุปทานนะคะ ในช่วงที่ข้าวเปลือกออกสู่ตลาดหลาย โดยมีเป้าหมายอยู่ที่ เจ็ด ล้านตันข้าวเปลือกนะคะ สำหรับโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและค่าพัฒนาคุณภาพผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ อัตราสนับสนุนนี่ก็คือไร่ละ หนึ่งพัน บาทบ่เกิน ยี่สิบ ไร่ วงเงิน ห้าจุดหก หมื่นล้านบาทนะคะ และก็โครงการต่อมานะคะ เป็นโครงการจัดตลาดนัดข้าวเปลือก และก็โครงการยกระดับคุณภาพ และก็ต่อยอดด้านการตลาดข้าวหอมมะลิของประเทศไทยนำนะคะ ซึ่งนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้เน้นย้ำเรื่องการพัฒนาพันธุ์ข้าวไทย เพราะว่าเป็นหัวใจสำคัญในการยกระดับคุณภาพและก็ประสิทธิภาพการผลิตนำนะคะ โดยโดยกำชับให้กรมการข้าวหน่วยงานวิจัยภาครัฐและก็เอกชนนะคะ รวมถึงเครือข่ายเกษตรกรร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพข้าวและก็การใส่พันธุ์ข้าวที่ได้รับการรับรองให้ได้อย่างกว้างขวางนะคะ อันนี้ก็คือนางสาวรัชดากะเด็กกล่าวไว้นะคะ นอกจากนี้นะคะ นมข.ยังได้เห็นชอบในหลักการโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและก็พัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ นำเพื่อช่วยเหลือในการลดต้นทุนการผลิตให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ช่วยให้เกษตรกรมีกำลังใจในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวนำนะคะ โดยจะช่วยเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ ในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาท บ่เกินครัวเรือนละ ยี่สิบ ไร่ ครัวเรือนละบ่เกิน สองหมื่น บาทนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะคะ ที่จะได้รับเงินนะคะ ก็คือเงินประกันรายได้ก็คือกับปีที่ผ่านมานะคะ จังไดก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านำนะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดมักคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้นำนะคะ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ